Hell yeah, boys!
มีเหี้ยอะไรกันวะฮะ
I'm gonna tell the law all about you.
ฉันจะไปฟ้องเจ้าหน้าที่เรื่องที่นายไม่ปล่อยอะไรวะ แล้วเบิ้งฮะ
You shoot that lock. I won't tell the law on you.
โอเค มึงยังไม่บอกเรื่องกู เออ
I ride with Colm O'Driscoll.
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากยังไม่ตายไม่ตายแน่แกล้งตายแล้วเรา สักเม็ดที่หัว <coughs>
Can I help you? Never known good news to hide behind a mask. You, Nancy. Get out right now! You want me to put a bullet in your
Well, let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. I'll climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together.
ขอบคุณมากจ้า
In the snow or the rain or the ice cold wind, whenever.
เดี๋ยวจ้า
Good to see you.
No matter what the weather, we're together.
โอ้ my god ทำไมวันนี้กูใช้เงินเยอะจัง แหมเฮ้ยเงินเยอะเยอะ เงินมันเยอะกลัวตายแล้วมันจะ <laughs> กลัวตายแล้วหาย
Thank you.
โหใช้สยับเลย
Let me have a rule and a saw and a board and I'll cut it. Climb up a ladder with a hammer and a nail and I'll nail it. Well, we worked so hard to build a little house together.
Is there any way that you could help us get the supplies?
พอ มีทางที่นายจะช่วยเราเรื่องวัสดุที่ยังขาดได้ไหม
Rain or the ice cold wind, whenever.
อ่ะเอาเงินไปแล้วกัน
All right.
No matter.
ก็ได้นี่ของนาย
But you best not be playing me for a fool.
แต่อย่าคิดหลอกฉันนะ
I ain't, mister.
โอ้ไม่หลอกคุณผู้ชายผมสาบานได้ เฮ้ยใช้เงินเยอะจริงกูเฮ้ยจริงๆเลย นะ
There we go.
แปลกๆว่ะ แปลกๆไหม แปลกๆไหมอ่ะ ฮะ รู้สึกว่าเหมือนผมจะ มุมขวามุมซ้ายล่างนี่คือ วาเลนไทน์ใช่ไหมเพราะมีโบสถ์ มีนู่นมีนี่ ตรงนี้ก็เป็นภูเขา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ อุ้ยเลย ไปขึ้นไป โหทางอย่างแจม บอกเลยทางนี้แน่นอนปึ๊บ โอ้ยเกือบไม่ถึงเน็ตแม่ ปึ๊บ โอ้ยอย่าโอ้ยเกือบล่วงนะมึง นี่ในช่องนี้แน่ ฟับ มีอะไร สร้อยไข่มุก แล้วก็แผนที่ โอ้โหดูเลย โอ้ เป็นบ่อน้ำพุร้อน ได้มา5 เหรียญด้วย บ่อน้ำพุร้อน ในบ่อน้ำพุร้อนมีในนี้มีเกมเดียวครับในเกมบ่อน้ำพุร้อนในเกมนี้มีที่เดียว งั้นเราไปกันเลย ก่อนอื่นกูจะไปยังไงก่อนเฮ้ย ว้าว เกือบตายมึง โอ้โหหน้ามืดร่วงเฮียดูท่าแบบยังไม่เปิดมันน่าอยู่แถวๆนี้นะ เดินทางกัน
Boy. Yep.
เอ้าทำไมไม่ เข้าได้ไหม <coughs> บอกเลยว่าเกมนี้บ้านทุกหลังเข้าได้นะครับโดยเฉพาะบ้านแบบเนี้ย เออเข้าได้แหละ หุยทองก้อน โหก้อนเล็ก ถ้าของดีก็ไม่บอก ปลาแซลมอนโอ้โห ของดีนี่ว่า น่าจะเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นครับฟาดกันตายเองโอ้น่าสงสารจริง น้ำมันแต่งผม รอเลยกู อีกฝ่ายน่าจะเอา ตามคำไถ่สารของผมแล้วเนี่ย อีกฝ่ายน่าใช้ค้อนทุบครับส่วนอีกฝ่ายใช้แฉลงนะฮะ คนนี้น่าใส่แฉลงเอ้ยน่าจะฟาดโดนฟาดด้วย อะไรวะเนี่ย ในด้วยแฉลงงัดหน้าครับอันนี้น่าโดนค้อนทุบนะฮะ ผมว่าอาจจะมีมือที่สามอยู่ก็เป็นได้นะครับอาจจะมี มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นได้ครับ นะ และไอยาเคี้ยวนี่กลัวได้ไหม ไม่ได้ก็ช่างหีแม่มันไป นี่มันอะไรอ่ะ วิ
Easy now.
รถไฟตกราง แหม อย่างนี้ต้องเช็คต้องเช็ค เมื่อกี้ตัวเป็นอะไร มีต้องเช็คของ มีกล่อง มีกล่อง นี่ต้องโซยเลย เปิดเลยพี่น้อง ฟับหูถุงเครื่องเพชร หุยมัดเงินตึมอ่ะ20 12หูยรวยร่ำรวยเงินทองกู ไปต่อ มันก็ต้องมีอย่างอื่นสิ มีแค่นี้ไม่จะธรรมดาไปเปล่า ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะ ต้องมีทางไปต่อดิ ฮึบ ไปอาร์เตอร์ ฮึบ ฮึบ เกาะถึงด้วย ฮึบ โอ้ย ค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป อุ๊บโอ้ยอู้ทองคำแท่งเหรอ เก็บ โหยก้อนที่หนึ่ง มี อะไรเนี่ยรากต้นวาเลเรียน เหล้าลำโจรสลัดลูกโม่พิเศษ กระสุนลูกโม่ แล้วก็ทองคำแท่ง ทองคำแท่งไม่เก็บหรอครับพี่ เก็บ ไม่มีใครมาเอาแล้วมั้ง โอ้สุดยอดอะน้อง บอกเลยพี่คืนทุนแล้ว อุ้ยเกือบเฮียคิดว่าจะตาย จะตายอีกรอบนะ <coughs> โอ้ยยังไม่หายดีเลยเนี่ย ไม่ใส่กระสุนจะพ้นได้นะเนี่ย เออ ตายเปล่า ตายด้วยโอ้เรียบร้อยครับไอ้ห่าไอ้ควายมันโง่ บันไลโง่บัดซบจริง ใช้วิสกี้รักษาไป ไป เอองั้นก็ตายซะ พวกกินแล้วเมาเลย ตรงนี้หรือเปล่า อุ๊ย เจอทองเหรอ อุ๊ยสองก้อนหนูเย็ดเค ได้อะไรแดงๆในแมปนะ ตัวอะไรวะ ลงไปดูดิ <laughs> เมาไอ้เหี้ย กูเมาอยู่นะมึงจะเอาเหรอ ซองแฝดไป โอ้ยาดีกูโอ้ทิ้งกูแล้วมา อย่าไปไหน บอกแล้วอย่า ไอ้นี่ก็อีกตัว โอ้เก็บหมดเจ็ดเก้ <laughs> งั้นเราไปกันดีกว่าครับ มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วยัง มาทันเวลา มาทันเวลา โหแล้วกูมาทันเวลาไง
Welcome back, mister.
แล้วกูมาทันเวลาไงใช่ไหม ขายของ
It's worth buying. I'll buy it.
5 ก้อนนะน้อง 2,500 ขายดีโว้ไม่กอดกูตายทีนึกกูร้องไห้ แล้วก็ทองที่เราไปเจอ25 บาท25 เหรียญถุงเพชรใหญ่ 50
Okay, always welcome.
โอ้ my god ครับท่านผู้ชมครับ เราคุ้มแล้ววันนี้เราคุ้มแล้ว จริง เราซอยไข่มุกหนึ่งอัน
Okay.
นี่ต้องขายเหรอ ก็ได้ที่เราต้องขายนี่ นี่เดียวไว้ เดียวพอ
Now, where did you get this, I wonder?
ฮะ
Thanks for your help.
แล้วก็ซื้อบ้าง ซื้อไดนาไมต์
Gentle with that.
ไดนาไมต์เป็นสิ่งที่จำเป็นครับผมจะไปปล้นของนะฮะ
Trust me.
ที่สะเดาะ ไม่รู้จำเป็นไหมก็เอาไปก่อน
Good choice.
อะไรที่เกี่ยวกับการปล้นนี่กูถนัด จะเป็นฆ่าคน นะ โหดมากเซมัส ไปนอน
You are.
นายแม่งเป็นญาติที่ดี ลูกพี่ลูกน้องที่แต่งงานที่ดีที่มหาเลยเซมัส อย่างเงี้ยถ้าเธอพูดงี้ ยัดเค ก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับแค่นี้นะครับคลิปนี้มาล่าสมบัติแค่นั้นนะฮะ ก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรพอที่ ใช้ซื้อปืนแต่งปืนได้ตามสบายใจโดยไม่ต้องคิดเรื่องเงินนะฮะก็ ช่วงนี้ป่วยอยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าป่วยอยู่นะฮะ ป่วยอยู่เป็นโควิด อยู่ๆก็เป็นโควิดนะฮะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการให้ผมหายจากโควิดด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ